สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ของเราดูได้ดูเป็นแบบของไทยนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย ตัวไหนที่คือดูทั้งสองอันก่อน แล้วก็อันไหนที่รู้สึกว่ามันเข้ากับเรามากกว่า ก็ดูเป็นตัวหลัก ส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เอาเป็นตัวรองนะคะการดูดวงของเราเนี่ยไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ เป็นการดูดวงโดยภาพรวม อันนี้ต้องขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่ามันย่อมมีรายละเอียดบางอย่างที่มันแตกต่างออกไป อันนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันก่อนดีกว่า ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เดือนนี้ชาวราศีพฤษภมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดือนนี้เป็นไพ่ปลานะคะ ซึ่งหมายความว่าเอ่อโชคลาภหรือว่าเงินทอง แล้วก็ไพ่ผู้หญิงหนึ่งคน และไพ่ดอกลิลลี่นะคะ หมายถึงข่าวดีโชคดี และการ support เดือนนี้นะในเรื่องความความรักและความสัมพันธ์ ผู้หญิงที่อยู่ในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นเจ้านายหรือเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเนี่ยนะคะ จะให้จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ เขาจะแนะนำอะไรดีๆมาให้คุณ หรือว่าถ้าเกิดคุณเดือดร้อน หรือว่าไม่สบายใจ เขาจะคอย support แล้วก็หาข้อมูล ซึ่งเรามองว่าโชคลาภต่างๆ หรืออะไรดีๆเนี่ยนะคะ เขาจะแนะนำมาให้ขอให้ไว้ใจเขาได้ได้เลยนะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆก่อน ทีนี้มาดูคนโสดค่ะ ชาวราศีพฤษภที่โสด เดือนนี้ขอดูหน่อยซิมีอะไรมีใครเข้ามาน่าสนใจบ้าง คุณได้ไพ่ The World ด้วยนะ แต่คุณได้มาด้วย Ten of Wands แล้วก็ Knight of Wands ถามว่า อืม สิ่งที่เราเห็นในไพ่เดือนนี้มีโอกาสได้ติดต่อคนต่างชาติต่างภาษานะคะ The World กับ Ten of Wands เป็นไพ่ Knight of Wands เป็นไพ่จากคนทางไกล ถ้าไม่ใช่ต่างชาติ ก็เป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาในชีวิตเรา แต่ว่าเนื่องจากว่าคุณได้ The World กับ Ten of Wands ขึ้นมาร่วมกัน เรามองว่าคุณจะเน้นความสัมพันธ์ไปที่เรื่องการงานมากกว่า เป็นการพูด เป็นการคุยปรึกษาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปเอ่อที่จะเอามาใช้ในชีวิตมากกว่าที่จะมาคุยกันหวานแหวว แต่ก็เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ได้เพื่อนขึ้นดีๆขึ้นมาอีกหนึ่งคน ทีนี้ Ten of Wands บอกว่าคุณโฟกัสที่งานสองอย่างเนี้ยโฟกัสที่งานหนักมาก คือไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นๆเลย แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเปิดจั่วหัวมาแล้วว่า เฮ้ยเขาสนใจหรือเขาชื่นชมคนแบบคุณ แต่คุณก็ดู ignore ไม่สนใจเขาอะนะคะ ไปโฟกัสที่เรื่องงาน The World คุยกับเขารู้เรื่องคลิกทุกอย่างแต่คุณสร้างโลกส่วนตัวของคุณเอาไว้ เหมือนจังหวะของคุณคือมันไปไกลกว่านี้ คุณยังคุณยังรู้สึกว่าคุณสามารถ ถ้าคุณไม่โฟกัสเรื่องความรักคุณอาจจะทำงานได้เยอะกว่านี้ บางทีก็รู้สึกแวบๆอยู่นะว่าเขาอยากจะคุย แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจเอางานมาบังหน้า อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าจะมีคนเข้ามาในช่วงไหน เรามีความรู้สึกว่าจริงๆ จะเริ่มมีการติดต่อสื่อสารคือช่วงที่คุณทำงานหนักๆเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเริ่มกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าเอ๊สนใจฉันหรือเปล่าอย่างเงี้ยช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะคะยี่สิบเป็นต้นไปแต่ว่าตัวคุณเองก็ทำเป็นไม่รับรู้ไม่รู้หนอนร้อนรู้หนาวแต่คนเนี้ยบอกเลยว่าคุณภาพค่อนข้างดีนะคะถูกสเปคพอสมควรแต่ว่าไม่มีเวลาให้เขา อืม ทีนี้เรามาดูว่าถ้าคนที่มีคนคุยหรือคนแอบรัก กิ๊กกักกิ๊กกักกันอยู่แต่ไม่ใช่แฟนเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกคุณพระช่วย Eight of Swords อ่าฮะ Seven of Swords ทำไมเหมือนคุยเหมือนบอกไม่ได้เป็นเป็นความรู้สึกที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะเลิกก็เลิกไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีอะไรชัดเจนหึงก็ไม่ได้หวงก็ไม่ได้แอบคุยกันไม่มีใครรู้ Five of Cups เรามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูเหนื่อยจังเลยอ่ะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยากจะเลิกคุยแต่ก็ แวบๆมาคุยคือมันคุยยากมันมีความรู้สึกว่าการที่คุณคุยกับเขาแล้วไม่สามารถบอกใครได้อะไรอย่างเงี้ยจากไพ่ที่เห็นนะคะอืม Five of Cups แต่ว่าทุกครั้งที่เขาจะเข้ามาตอนที่คุณเดือดร้อนหรือเหนื่อยใจเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเข้ามาคุยอะไรเงี้ยแต่คุณก็เกรงว่าจะเจอคนอื่นหรือเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วหรือว่าความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่บอกไม่ได้ ขื่นขมจังดูเครียดนะคะหาทางออกไม่เจอแล้วคุณก็บางทีคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ เอาจริงๆนะ คุณรู้สึกว่าคุยได้แต่ไม่ได้อยากเป็นแฟนเขายังไม่อยากที่จะตกร่องปล่องชิ้นลงเอยกับเขา The Star แล้วก็ Eight of Wands อยากคุยไปเรื่อยๆไม่อยากจะมีไม่อยากจะมีสัมพันธ์อะไรและไม่อยากให้ใครมารับรู้คือคุยกันเงียบๆสองคนอะไรประมาณเนี้ย จะจะทิ้งเขาก็ทิ้งไม่ได้ แล้วก็ช่วงต้นเดือนมีโอกาสที่จะโดนบล็อกหรือคุณบล็อกเขานะคะเงียบไปเขาเป็นยังไงเนี่ยเราว่าเขาเองก็ไม่ค่อยพอใจในสถานภาพแบบนี้ส่วนตัวคุณเองก็เหมือนกันคุณตั้งป้อมอะไรไว้เยอะมากคือคือคือมีมีเงื่อนไขในความสัมพันธ์เยอะมากเลยนะคะมันก็เลยไม่ค่อย smooth เขาเองก็ไม่พอใจในสิ่งที่คุณ ignore เขาดูสิเอาถ้วยมาให้แล้วเนี่ยอุตส่าห์เอามาเสิร์ฟยังต้องยกกลับอะไรเงี้ยคุณไม่สนใจคุณมัวไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วก็ดูเครียดในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีมีกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะ คุณชอบเขาไหมถามจริงๆเถอะ ชอบ เพราะอะไรรู้ไหม ชอบเพราะหนึ่งละคนนี้ตัวท็อป คนนี้เป็นคนที่ทุกคนสนใจ แล้วพอคุณได้เขามาหรือว่าได้คุยกับเขา คุณรู้สึกว่าเออมัน work สุด ส่วนตัวความสัมพันธ์ลักษณะนิสัยของเขา คุณมองว่าเขาก็ดีแต่ว่าเขาดูเจ้าชู้ ดูลุกลี้ลุกลน ดูไม่ค่อย settle สักเท่าไหร่ คุณชอบที่เขาเป็นคนเก่ง เอาจริงๆอาจจะไม่ใช่สเปคทุกอย่าง แต่ว่าเขาเป็นคนเก่งมาก แล้วก็มันมีเรื่องบางเรื่องที่เอ่อ ที่คุณรู้สึกอึดอัดที่จะต้องคุยเขาตรงๆ แต่ว่าถามว่าทิ้งกันไหมเลิกกันไหมไพ่บอกว่าเดือนนี้ให้ระวังปากเสียงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุยกันไม่ดีอาจจะมีช่วงหายไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวก็วนกลับมานอกจากว่าคุณจะไปปฏิเสธว่าไม่เอาแล้วนะเลิกคุย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่คุณไม่ได้เป็นคนยกเลิกปฏิเสธไป ก็ คงจะยังไม่หายไป แต่เขาก็แต่ความสัมพันธ์มันก็ติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนนั่นนะคะ ทีนี้มาดูคนโสดแบบที่ คนโสดแบบเพิ่งถูกเท เทเขาเทเราอะไรประมาณนี้ ขอดูหน่อยจะมีคนเก่าหรือคนใหม่ยังไงเข้ามา Page of Swords Six of Cups Three of Wands คนเก่าก็วนกลับเข้ามา ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็เป็นคนที่อยู่ในอดีตอะค่ะ เคยวนกลับเข้ามา Page of Swords ทะเลาะกันปากแข็งเหลือเกินไม่ชอบ ใช้คำรุนแรงนู่นนี่นั่น ทะเลาะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม เลิกไม่ขาดอะค่ะ จากที่เราเห็นนะ Six of Cups เดี๋ยวก็วนกลับมา เดี๋ยวก็มีการมาง้อใครง้อ เราง้อ หรือว่าเขาง้อ สิ่งที่เราเห็นคือตัวเองเนี่ยทำเป็นเนียนๆ ถามนู่นถามนี่ทำเป็นลืม ตัวเองอาจจะไม่ได้ง้อซะทีเดียวอะนะคะ แต่ก็เป็นแบบไปคุยไปหยอกล้ออะไรเงี้ย Justice เขาก็จะถามว่าเอายังไงคุยยังไง เดี๋ยวก็ตกลงกันได้ เราว่ามีการกลับมาเลิกไม่นานละค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่เพิ่งเลิกรากันไม่ไม่กี่เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ สามสี่ เดือน ก็มีโอกาสที่จะวนกลับมาทะเลาะกันก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คิดถึงกัน Six of Cups มีการเข้ามา ต้องบอกว่าคนที่แมนๆในความสัมพันธ์ คนที่แบบเป็นคนชอบซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก คนดูแลอะไรเงี้ยจะเข้ามา ขอร้องยินดีเขินๆอายๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่คุณเองก็ทำเป็นเออ ก็ได้ก็ได้ไม่แบบไม่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอะมันก็ความสัมพันธ์มันก็ไปต่อ แต่บางครั้งนะคะ อาจจะไม่ได้เจอหน้ากันตรงๆ แต่มีการง้อทางด้าน message หรือไม่ได้ง้อ เป็นการคุยกัน offer ความสัมพันธ์หรือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบสักพักมันก็กลับมาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะ Ten of Cups ตัดกันไม่ขาดค่ะ อืม ปากแข็งแต่ว่าใจอ่อน หรือว่าเลิกกันเพราะว่าห่างไกลอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะได้วนๆกลับมานะคะ ทีนี้มาดูคนมีคู่กันบ้าง Seven of Pentacles Nine of Wands แอบหึง Eight of Cups เนี่ยคนมีคู่กับอารมณ์หึงแล้วก็อยากเลิกอยากเลิกท้าเลิกตลอดเลย Seven of Pentacles เราเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเฉยๆ นิ่งๆ มันไม่มีอะไรตื่นเต้นหวือหวา Nine of Wands คุณก็เลยเริ่มหวั่นไหวว่าเอ๊ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคบกันนะคะคบกันมาสักพักแล้วเนี่ยไม่ใช่เริ่มคบคบกันมาสักพักแล้วแต่ยังไม่ได้ตกลง เอ่อตกลงปล่องชิ้นแต่งงานอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกอึดอัดคือทำไมมันไม่ไปไหนมาไหนซะทีเดียวคุณจะเริ่มมีความหึงหวงหรือว่า สอดส่องเช็คนู่นเช็คนี่สำหรับเขาเริ่มจู้จี้จุกจิกเริ่มถามอนาคตอะไรเงี้ยมันก็จะน่าอึดอัดแล้วตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณนี่แหละอยากจะท้าเลิกคือแบบถ้าไม่ไหวฉันจะไปแล้วนะฉันจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยท้าตลอดเวลาเลยท้าอยู่ดีเอาดีๆนะเดี๋ยวเขาเลิกขึ้นมาจะเสียใจนะคะเพราะเนี่ยเป็นแบบขี้หึงซะมากกว่าอ้าวแต่ถ้าเกิดคนที่อยู่มานานคนที่คบกันมานานหรือว่าไม่ได้มีหรือว่าอ่ะไม่เลิกกันไพ่บอกว่าเดือนนี้นะคะ Six of Pentacles King of Pentacles จะมีการง้องอนด้วยการเอาของมาให้หรือว่าการช่วยเหลือเรื่องการเงินการดูแล การดูแลค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือ offer อะไรต่างๆพวกนี้นะคะความคนรักของคุณไม่ได้ใส่ใจดูแลแบบหวานแต่ว่าถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องเขาจะเข้ามาคอยดูแลก็โอเคนะคะคุณอย่าน้อยใจ มากกว่านั้นโอกาสมีมือที่สามเข้ามาไหม ไพ่บอกว่ามันก็จะมีคนวนๆเข้ามาแต่ไม่เชิงเป็นมือที่สามหรอกคุณอาจจะหึงไปเองคือต้องบอกก่อนนะว่าคนของคุณเนี่ยด้วยความลักษณะเขาเป็นคนเฉยๆนิ่งๆด้วยบางอย่างแต่เป็นคนใจดีเป็นคนใจสปอร์ตไม่ได้คำพูดไม่ได้อะไรมากมายแต่ใจสปอร์ตเนี่ยนะคะจะมีคนเข้าหาเรื่อยๆถ้าคุณหึงและและงอแงแบบฉันจะเลิกฉันจะเลิกอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องไปอยู่คนเดียวจริงๆก็อันนี้มันก็แล้วแต่นะมันอาจจะไม่ได้เกิดอย่างนี้ขึ้นกับทุกคนแต่เท่าที่เราดูเนี่ยมันมีคนที่แบบทนไม่ไหวความสัมพันธ์เหมือนเหมือนกลัวแฟนไม่สนใจท้าเลิกแล้วก็อยากจะเลิกเองแต่ว่าเดี๋ยวก็วนๆกลับมาเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนคนที่ ส่วนคนที่อยู่คบกันมาแล้วอยู่ไกลหรือว่ามีปัญหาก็เดือนนี้ให้ระวังปากเสียงนะคะ Three of Swords นิดๆหน่อยๆบางทีมันก็จุดประเด็นทำให้ทะเลาะกันได้เดือนนี้นะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าโอกาสจะง้อหนักมากมีแต่ท้าเลิกมีแต่อยากจะออกจากตรงนี้ฉันพอแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้เลิกกันจริงๆเนี่ยถ้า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 ไม่อยากเลิกอยากจะท้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆออกมาค่ะเพื่อเจอสิ่งดีๆในชีวิต ทีนี้มาดูคนที่มีปัญหาในเรื่องมือที่สามจริงๆอ่ะขอดูหน่อยคุณได้ Knight of Pentacles ความนิ่งไม่มีอะไรไป Queen of Wands มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามค้นหาความจริงแล้วก็ Knight of Swords มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างสูงถามว่ามือที่สามจะไปจากคุณไหม ลังเลเพราะว่ามีข้อตกลงอะไรบางอย่าง เอาจริงๆมือที่สามเนี่ยเขาไม่ได้เขายังไม่ได้เข้ามาแบบชัดเจนหรือว่ายังไม่ได้เปิดตัวเป็นแค่ลังเลหรือว่าเริ่มคบเริ่มอะไรบางอย่างยังไม่ได้ผูกพันกันมาก เขาก็ยังลังเลอยู่ เขามองความสัมพันธ์ คนกลางของคุณมองปัญหามือที่สามยังไง เขามองว่า เขากับคุณเนี่ยคือมันเขามองว่ามันเป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติ ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับชีวิตคู่ แล้วตัวคุณล่ะ ตัวคุณก็ เรามองว่าคุณเองก็คิดว่าคุณไม่อยากจะทิ้งความสัมพันธ์นะตรงนี้ เพราะเหมือนสร้างอะไรมาด้วยกันค่อนข้างเยอะ แต่เดือนนี้มีโอกาสที่จะทะเลาะกันเรื่องมือที่สามค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ามีอยู่แล้ววงเล็บถ้ามีอยู่แล้ว เดือนนี้มีโอกาสที่จะจบเรื่องนี้ไหมไพ่บอกว่ามันมักจะเป็นประเด็นทะเลาะเบาะแว้งมากกว่าหาข้อทะเลาะเพื่อหาข้อสรุป แต่ว่ามันยังไม่สามารถจัดการอะไรได้ ตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างต่างกุมต่างมองดูท่าทีอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวคุณเองก็เรียกว่าคุมเชิงอาจจะมีทะเลาะกันใช้ปากเสียง แต่ยังไม่ยังไม่สามารถจบเรื่องนี้ได้เท่าไหร่ ยังยังไม่มีโอกาสสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ที่คุณจะหักดิบออกมาไหมนั่นแหละ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ไพ่จะแนะนำอะไร อันนี้เราสับแล้วนะ เดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภไพ่แนะนำเรื่อง turn on the light บางทีบางคนเนี่ยชอบทำตัวมืดมนชอบชอบคิดว่าตัวเองไม่มีอะไร ชอบคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกในเรื่องความรักของฉัน ฉันเกิดมาเพื่ออกหักอะไรเงี้ย แต่ไพ่บอกว่าจริงๆ เปิดไฟหรือเปิดไฟหรือในหนึ่งก็คือลืมตาแล้วมองไปรอบๆ คุณจะรู้ว่ามีคนที่แบบอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมาก แค่คุณ turn on the light open your eyes and then you see everyone's light up คนจะมายืนรอเป็นแถวๆเลยอะค่ะ คนที่หวังดีกับคุณเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ หรือบางครั้งความรู้สึกบางคนท้าเลิกหรือว่าห่างหายกันไปอะไรเงี้ย จริงๆแล้วก็ยังรักกันอยู่นะอืม stick with it ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งเลิก จริงๆ ในความรู้สึกคือ ถ้าคุณกำลังลังเลว่าฉันจะเลิกกับเขาดีไหมเลิกเลิกเลิกดีไหมหยุดตรงนี้ดีไหมไพ่บอกว่าใจเย็นๆ มันคือตอนนี้จะเลิกหรือไม่เลิก มันก็ไม่ได้มี มันก็แทบจะไม่แตกต่างกันดังนั้นใจเย็นๆรอก่อนนะคะ เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น stick with it เนี่ยก็ ก็ก็อยู่ก็อยู่อย่างเงี้ยไปก่อนเดี๋ยวรอจังหวะมันจะถ้าคุณเลิกตอนนี้ปล่อยมือก็คือเสียดายเวลาขึ้นมาด้วยเนาะเสียดายคนดีๆ ถ้าไม่เลิกเอ่อหยุดไม่หยุดเลิกไม่เลิกหรือว่าจะปล่อยคนทิ้งไป หรือจะเริ่มคุยกับใครบางคนอะไรเงี้ยก็เรียกว่ามันมีโอกาสให้เข้ามาพิจารณา ก็เก็บไว้ก่อนได้ควรจะเก็บไว้ก่อน Thank God เสร็จแล้วเดี๋ยวพอทุกอย่างเข้าที่คุณจะรู้สึกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณฟ้าที่ส่งเขามา คนโสดถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่คุณจะรู้ว่าเนี่ยคือหนึ่งคนที่คนดีๆในชีวิตที่คุณไม่อยากจะพลาดนะคะ อาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นคนรักในอนาคต อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณในการคุยกันในการดีลกันสำหรับคนที่รักกันมาหรือว่าเริ่มคุยกันอยู่ อย่าเพิ่งงอแง อย่าเพิ่งแบบปล่อยมือไพ่บอกว่ารอดูสักพัก มันอาจจะมีอะไรดีๆขึ้น แล้วก็จากสภาพนี้นะคะ เนี่ยคุณติดเกาะคุณเปิด คุณเปิดไฟ คุณเดินทางต่อไป อย่าเพิ่งปล่อยมือแล้วเดี๋ยวความช่วยเหลือก็จะเข้ามา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรักชาวราศีพฤษภนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรื่องการงานสถานการณ์ทั่วไปจะเป็นอีกหนึ่งคลิป สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ